รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยเหรอคะ
เลย
อร่อยมากเลย ชอบกินพิซซ่าไหมครับปกติ
เจ้าเจ้านี่มันแย่งหนูกินค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยครับ
จริงจริงเหรอครับผม
ครับ
ปกติชอบกินพิซซ่าไหมครับ
กินทุกวันครับ
กินทุกวันเลยเหรอครับ
ไอ้อย่างนี้
วันนี้ร้านขายอะไรครับ
ขายนมค่ะ
นมชมพูเหรอครับผมแก้วละเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทค่ะ
อร่อยไหมครับ อ๋อเดี๋ยวต้องลองชิมนะครับผม
อร่อยแน่นอนไม่ท้องเสีย
ครับครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ชาดีกลมกล่อม
ครับดีกลมกล่อมหวานไหมครับ หวานมากนะครับผมโอเค
พิซซ่าครับ
ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบบาทโอเครสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยนะครับโอเค ลูกชิ้นเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
รสชาติยังไงบ้างครับผม
เผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งอร่อย
อ่าครบรสโอเคครับผม สัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้มาต่อแถวซื้ออะไรครับ อันนี้ก็ได้มาต่อแถวซื้ออะไรครับ พิซซ่าเหรอครับชอบกินพิซซ่าเหรอครับ โอเค